วกนะคะวก สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรา เราจะไปทริปนี้เราจะไปเชียงใหม่กัน ไปกันหกคน แต่ตอนนี้สมาชิกอยู่บนรถไฟขบวนที่สิบสาม แล้วกันขบวนที่สิบสามเป็นเป็นตู้แบบแฮร์รี่พอตเตอร์ถ้าใครเคยดูภาคหนึ่งสวัสดี สวัสดีเราแฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์เรารอน ยินดีที่ได้รู้จักตรงเนี้ยเออนี่แล้วก็ อันนี้เขาจะเป็นชั้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกชั้นล่างอันนี้เขาเรียกชั้นบน แต่ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกชั้นหนึ่ง อย่าสับสน โอเค
ทั้งขบวนทั้งขบวน
ใช่ทั้งหมดแล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นห้องต่อกันแบบเนี้ย ในหนึ่งโบกี้หนึ่งเนี่ยเขาสามารถเปิดตรงนี้ได้เว้ย นี่นะ แต่ว่า
ชื่ออะไรชื่อมัด
วิ วิ วิธีการทำเตียงอ่ะเดี๋ยวคุณลุงเขาจะมาสาธิตว่าเอาขึ้นตรงนี้โซะโซะโซะนี่เขาเป็นนี่นี่นี่เดี๋ยวดูนะ นี่ เดี๋ยว
อ่ะเราไปว่าถึงอุปกรณ์กันดีกว่าค่ะ
อ่ะ เออช่างมันก่อน เดี๋ยวทำได้จริงๆเดี๋ยว อ๋อ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวของเขาพัง โอเคแล้วนี่จะมานะคะคนที่ก็จะมีไฟนะคะ ถ้าปิดมันจะมืดยิ่งไม่ค่อยเห็นดิฉันอยู่ แล้วก็มีตะกร้า มีน้ำให้สองคู่อ่ะ มีอ่างล้างหน้า คือแต่เวลาล้างอะต้องใกล้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกไม่ได้ไม่ได้เลย แล้วก็ห้องก็ในระดับหนึ่งก็อยู่ได้พอได้ไม่ต้องใหญ่มากหรอก แต่ถ้าสมมติว่าปิดเนี่ยต่างคนต่างอยู่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นี่ มันก็ไม่แย่ มันก็เลิศอยู่ เดี๋ยวทริปหน้าค่อยไปขบวนสีแดงนะ อันนี้จองผิดพุ่งตรง
อ่ะไหนไปดูทางเดินซิไปดูทางเดิน
อ่ะทางเดินไปดูทางเดินนี่คือประตูนะ มันจะแบบเลื่อน ถ้าเปิดออกไปเดี๋ยวชนกัน นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรหนึ่งขบวนเนาะ นี่ เราสูงร้อยหกสิบแปด น่าจะประมาณร้อยแปดสิบไหม น่าจะได้นะคะ เอาตัวรีบนิดนึง
ไปดูห้องน้ำไปดูห้องน้
ดูห้องน้ำ อ๋อยังเป็นออโต้
ำเป็นอย่างแรกที่ดีนะคะ
โอ้เจ้าหน้าที่เต็มเลย แต่มันจะออกปะ
อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่ะเรากลับก่อน เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวห้องน้ำใหม่
โอเค
มาค่ะต่อจากเมื่อกี้เนาะรถไฟมันอยู่ที่นี่อยู่บางที่ที่ที่ไหนนะ
ดอนเมืองดอนเมืองมึง
ดอนเมืองแล้ว เราจะมารีวิวห้องน้ำทั้งหมดเจ็ดร้อยคนในขบวนเนี้ยห้องน้ำเดียว เขาบอกว่านั่งได้ ไม่ต้องอาบก็ได้ นั่งเฉยๆก็ได้
นั่งทำไม
เขาบอกว่าล้างมือด้วยน้ำสะอาดไม่ต้องเนาะโอเค ฉันฉัน มันดีปะวะ
เฮ้ยก็พอได้อยู่หรือเปล่า
นี่ นี่คือชักโครก
จะบอกว่ามันดีกว่าอีชั้นสองเยอะมึงมึงต้องไปชั้นสอง
อ่ะ
ไหนห้องอาบน้ำอ๋ออ๋อต้องเดินเข้าไปด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
นี่นี่นี่มันมีนี่ด้วย นี่นี่นี่
ไปอยู่ในนั้นกันอะไรจ้ะ
เฮ้ยนั่งดีนะนั่งมีฝักอ่ะ
เออนั่งมีฝ บัว
นี่
เฮ้ยแม่ก็อาบน้ำอยู่
อันนี้คือหวยงวดหน้านะเพื่อนๆสามแปดล่างสี่ศูนย์ห้า
อ่ะหวยบนหน้าจ้า สามแปดคือเขาออกไปแล้วเมื่องวันที่ก่อน
นี่นี่นางมีนี่ด้วย
อ่ะล้างหน้าจอย
คือคือแบบยิ่งกว่าในห้องเราอีกอะอีเวนโอ้ยขอโทษนะโทษ
อันนี้เพื่อนร่วมทริปที่มาคนใหม่นะคะ
โอเครีวิวเกมมันเฮ้ยมันดีหรอก็คือว่ามัน มันนี่มันมีน้องน้องอะไรนะอะไรน้องเวลานอนกันแล้วนะคะทุกคน ได้เวลานอน พี่ก็ปูเตียงค่ะ นี่นะคะ โชะโชะโชะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง นับหนึ่งถึงพันค่ะ
ปูไวมากค่ะ
คน
อืม คุณลุงทำมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อทำ ยี่สิบปีแล้ว
โอ้โห เขาพออยู่แค่เลยอ่ะ
ปลดเกษียณแล้ว
โอ
<laughs>
้
ไม่น่าไม่น่าโปรเลยค่ะปูได้โปรมาก
จะปลดเกษียณแล้ว
หืม
นี่จ้าไปแล้วหนึ่งนี่จ้า
เร็วมาก อ่าระหว่างนี้ก็พูดไปด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือเขาจะแบบซีนมาอย่างดีก็จะเป็นหมอนผ้าห่มผ้าขนหนูอันเล็กๆใช่ปะแล้วก็แบบ
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ
ใช่ช่วงโควิด
อืม อ๋อใส่
ใส่ให้ดูกันสดสดร้อนๆ
อ๋อเขาจะมาใส่ตอนที่เริ่มใส่ตั้งแต่สถานีแรกเนอะออกใช่ปะ
บางซื่อ
ตอนนี้บางซื่อตรงชั้นไงแต่ขบวนแรกๆก็คือใส่ตั้งแต่แบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า ออกปุ๊บก็ใส่เลย
ใส่ไปเรื่อยๆ
อ๋อแล้วนั่นคือ
เชื่อมสัมพันธ์ <laughs> สัมพันธ์นะคะเชื่อมสัมพันธ์โบกี้ข้างๆนะคะเดี๋ยวเราจะต้องปิดเอา
ไม่ไม่มันเป็นไง
อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องปิดตรงนี้แล้วนะเพราะว่า
อืม
มีผู้โดยสารเพิ่มที่สถานีกลางบางซื่อ
อ่า <laughs>
ใกล้แล้ว
อ่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็ไปหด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 มันจะเรียกว่าอะไร
ไปอะไรนะ
ไปหดหดหดวิดีโอให้มัน
อ๋อโอเคโอเค
นี่มีการล่วงนะคะหนึ่ง
อ๋อ
ใครนอนข้างบนไม่ต้องห่วง
กลิ้งลงมาเลยจ้า
ใช่ถ้าอยากตกให้นอนแค่นี้ โซะตรงนี้ลงมา นี่เดี๋ยวคอยดูมันจะมีบันได
ที่แกะไม่ได้เมื่อกี้ปะ
อ๋อมันต้องใช้แรงค่ะมันต้องใช้แรงโอเค
อื มเป็นคนอ่อนแอไง
โซะเดียว
เรียบร้อยไวมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัย นี่นะคะแล้วมันจะมาดูกัน
น้องเขาถามว่าไปเชียงใหม่เราไปไหนกันบ้างเนี่ย
เราไปเชียงใหม่เพื่อนร่วมทางคนใหม่นะคะ
ไม่รู้เลยค่ะ แล้วคนทำมาไหม
นี่นี่มันจะมีไฟเดี๋ยวเสร็จหรือยัง
อ่ะอ่ะอ่ะไหนเอ้าเสร็จแล้วเขาบอกเสร็จแล้วเปิด
เสร็จแล้วนะมันจะมีไฟนี่นี่ทุกคนมันจะมีไฟนี่ โซแมทนี่หมุนได้เจ็ดร้อยทีแต่ว่าไฟเท่าเดิม
ดรีมเมอร์เขาเรียกดรีมเมอร์
นี่
ไหนไปเท่าเดิม
หมุนได้เจ็ดร้อยทีนี่ปิดคือแกลกแต่ถ้าไม่แกลกคือยังไม่ปิด
กูก็เห็นสว่าง โอเค
อันนี้ใส่ของได้เอาออกได้ด้วย
อืม
เขาจะหันหัวไปทางไหนโอ้ยเวียนหัวแล้วอะ
อ่ะ อ่ะไปไปนอนไปนอนละ
ทางที่ดีขึ้นเครื่องบิน
บายบายก่อน
บ๊ายบายนะเจอกันเดี๋ยวล้างหน้าล้างตาแล้วเจอกันที่ช่วงน่าจะเท่าไหร่ลำปางนะคะ
ลำปาง
ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะหลังจากที่เราออกตัวจากรถไฟไม่รถไฟออกตัวตั้งแต่สองทุ่มยี่สิบเจ็ด ตอนนี้เราถึงเชียงใหม่แล้วนี่นี่นี่เป็นถึงตอนสิบโมงเจ็ดนาทีพอดีอ่ะคิดคิดกี่ชั่วโมงคิดกี่ชั่วโมงสองสามสี่ห้าหกสองสามสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ อ่ะ ตีตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงประมาณสิบสี่ชั่วโมงปะ แต่ในตารางอ่ะบอกว่าเราต้องถึงตั้งแต่แปดโมงครึ่งเขาไม่ได้เลทเขาแบบนิดหน่อย
เขาซ่อมแอร์เขาบอกเขาซ่อมแอร์
ต่อไปเราก็จะไปที่จะไปรับรถเช่ากันนะคะแล้วเราก็จะเริ่มออกเดินทางกันต่อ